สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมานำเสนอเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ที่ คุณครู ไม่ควรพลาดนะครับ ถือว่าคุณครูห้ามพลาดได้เลยทีเดียวนะครับ ในสถานการณ์ที่ เรายังไม่รู้อนาคตเลยว่าโรงเรียนเราจะได้ เปิดสอนแบบออนไซต์ กันเมื่อไหร่นะครับ สำหรับเว็บไซต์ที่จะแนะนำในครั้งนี้ก็คือเว็บไซต์ LIVEWORKSheets นะครับ มาดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่ในการสอนออนไลน์ นะครับ เป็นเทรนด์ใหม่ในการสอนออนไลน์ที่ ผู้สอนและผู้เรียน ไม่ต้องยุ่งยากในการ หา เครื่องมือหาอุปกรณ์หาดีไว้ต่างๆมาเพิ่ม อย่างมากมายนักนะครับ เป็นเว็บไซต์สำหรับช่วยสร้างใบงานนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จ ก็มีระบบตรวจคำตอบทันที ผู้สอนสอนออนไลน์ ผู้เรียน เรียนออนไลน์ ที่ สำคัญ ไม่ต้องพิมพ์เป็นกระดาษออกมานะครับ นักเรียนทำ ก็รู้คำตอบ ครู ก็รู้ คำตอบของนักเรียน ในเว็บไซต์นี้นะครับ ทำ ใบงานลักษณะใดๆบ้าง 1นะครับ อันแรกเลย แบบเติมคำ อันที่2คือแบบเลือกตอบจริงเท็จ อันที่3ลากคำตอบมาตอบ นะครับ การจับคู่ การติ๊กเลือกคำตอบ แม้กระทั่ง การเลือกช้อยกขง A B C Z อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือ เว็บไซต์ Live Web Worksheet ที่จะมานำเสนอ กันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่วิธีการใช้งาน Live Worksheet นะครับ มาดูข้อดี ในทัศนะของ ผมนะครับ ระบบตรวจคำตอบ ให้ทันทีนะครับ ครูไม่ต้องไปยุ่งยาก นักเรียนก็ไม่ต้องไป กังวลนะครับ ไม่เกิดความเครียดในการลุ้นคะแนน มีความหลากหลายนะครับ อย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้ว่ามีรูปแบบของใบงาน หลากหลายอย่างนะครับ ไม่จำเจ ที่สำคัญนะครับ ออกแบบง่ายนะครับ มีความน่ารัก ในใบงานดึงดูดความสนใจของผู้เรียนนะครับ เราสามารถใช้ โปรแกรมกราฟิก ต่างๆมาทำได้เลยนะครับ ยิ่ง เพื่อให้มันสะดวกยิ่งขึ้นนี้เราสามารถใช้โปรแกรมใช้เว็บไซต์ Canva ออกแบบ ได้นะครับ ออกแบบแล้วเราก็ Export ไฟล์ต่างๆนะครับ จะเป็นไฟล์ PDF ไฟล์ GIF ไฟล์ JPEG อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะออกแบบที่ Microsoft PowerPoint ก็ได้ ออกแบบที่ Microsoft Word ก็ได้ นะ Export ออกมาเป็น PDF แล้วก็ นำขึ้นสู่เว็บไซต์ LIVEWORKSheet ได้ทันที นะครับ เราไปดูกันเลยว่าเราจะเข้าใช้งาน ได้อย่างไร ก่อนอื่นก็ เข้าไปที่หน้า Search Engine Google เลยนะครับ คีย์คำว่า Live Worksheet นะครับ คีย์คำว่า Live Worksheet ก็จะเข้ามายังเว็บนี้นะครับ liveworksheet.com นะครับ คลิกตรงนี้เข้าไปเลย ก็จะเข้ามายังเว็บไซต์ LIVEWORKSheet นะครับ สำหรับในหน้านี้ก็จะมีตัวอย่าง รูปแบบใบงานใบ แบบฝึกหัดอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ ซึ่งก็จะมี สมาชิกแต่ละท่านทำไว้ นะครับทำไว้เยอะแยะนะครับ ทีนี้เราก็ ยังไม่ต้องไป สนใจมันไปดู มาดูหน้าตาของเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือภาษา นะครับ ภาษา เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ไม่กี่ภาษา นะครับ ก็มีแค่เป็น Español ภาษาสเปนกับ ภาษาอังกฤษ นะครับ ในเมนูบนนะครับก็มีไม่มีอะไรบ้างนะครับ หน้า Home หน้าหลักนะครับ About this site ก็คือเกี่ยวกับเว็บไซต์นี้นะครับ เป็นคำอธิบาย คร่าวๆของเว็บไซต์นี้ เป็น Interactive Worksheet นะครับ Make Interactive Worksheet ทำ Workbook อะไรพวกนี้ แล้วก็จะมี เมนูสำหรับนักเรียน แล้วก็เมนูสำหรับ ครู นะครับ ขั้นตอนแรกนี้ให้เรามาคลิกตรงที่ Teacher Access นะครับ ก็จะมีรายการคลี่ลงมายื่นลงมานะครับสำหรับท่านที่เคย ลงทะเบียนเข้าใช้งานแล้วก็ กรอก User Password เข้าไปใช้เลยนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ คลิปนี้เราจะมาพาลงทะเบียนกัน ก่อนอื่นให้ไปตรงที่ Register นะครับ คลิกตรงคำว่า Register นะครับ ก็จะมี ช่องให้เรากรอกข้อมูลของเรา นะครับ ในที่นี้ เราจะมาโฟกัสตรงที่ฝั่งซ้ายมือกันก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งขวามือนี้ เราค่อย ไปปรับแต่งปรับแก้ที่หลังหลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ช่องแรกคือ username ก็กรอก username ที่เรา ต้องการใช้ ของ username ที่เราต้องการใช้ ถ้า username ใดที่เรากรอกแล้ว มันขึ้นกรอบสีเขียวก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้า มีข้อมูลเตือนขึ้นมา เราก็ไปแก้ไข username ของเราใหม่ เพราะว่ามันอาจจะไปซ้ำ กับของคนอื่นนะครับ Password นะครับ Password ก็จะมีตัว Password ที่ระบบ ทำมาให้นะครับ หรือเราต้องการกำหนด Password เอง เราก็กำหนดไปนะครับ Password ต้อง only letter number and underscore นะครับ ไม่ให้อักขระอื่นนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ดูนะครับ เมื่อขึ้นกรอบสีเขียวก็คือ ใช้ได้นะครับ แล้วก็กรอกอีเมลของเรา นะครับกรอกอีเมลของเรา ถ้าขึ้นกรอบสีเขียวอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ เสร็จ กรอกประเทศนะครับแล้วก็คลิก เพื่อยืนยันว่าเรา ไม่ใช่ robot ไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ ส่วนฝั่งตรงนี้นะครับบังเอิญว่าตัวนี้มันขึ้นมาอัตโนมัตินะครับเพราะว่าผมกรอกข้อมูลตรงอีเมลแบบอัตโนมัติ นะครับก็ไม่เป็นไรเราค่อยไปจัดปรับแต่งทีหลังได้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้มาคลิกตรง I read and accept คือฉันอ่านข้อตกลงต่างๆแล้วนะครับ แล้วก็ คลิกตรงที่ Register นะครับ รอสักครู่ นะครับรอสักครู่นะครับ ระบบก็จะบอกว่า Thanks for your registration นะครับ กรุณาไปตรวจสอบที่อีเมลนะครับเพื่อ activate นะครับ เราก็ไปเปิดที่เมลของเราที่เรา กรอกลงทะเบียนเมื่อสักครู่ นะครับ กรอกลงทะเบียน เมื่อสักครู่นะก็จะเป็นเมลนะครับ Welcome to LiveWorksheet นะครับ คลิกเข้าไป เขาจะบอกว่า user ขอบคุณที่ลงทะเบียน นะคลิก ลิงก์ข้างล่างเพื่อ activate account นะครับก็คลิกที่ลิงก์นี้เลยนะครับ Your account has been activated นั่นก็คือเราสามารถ เข้าระบบลงทะเบียน ลงทะเบียนได้เรียบร้อยแล้วนะครับลงทะเบียนได้เรียบร้อยแล้ว ปิดพวกนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวสับสน เสร็จแล้วเราก็มาคลิกตรง Teacher Access นะครับ ก็คือ ขึ้นมาปุ๊บให้เขาจำไว้ซะแล้วก็ Enter ก็เป็นการเข้าระบบไปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็จะมาปรากฏ user name ของเราไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูตรง เมนูต่างๆที่ยื่นออกมานะครับ ที่อันแรกที่แนะนำจะให้เข้าไปกรอกก็คือ My Account นะครับ ไปแก้ไขข้อมูลนะครับ ต้องการที่จะอัปโหลดรูปภาพขึ้นมา ผมไปหารูปภาพตัวเองก่อน ก็คงต้องไปหาเอาอยู่ที่ Facebook นะครับเพราะ ไม่ค่อยมีภาพ ในเครื่อง อัลบั้ม รูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์ นะเอารูปนี้ เสร็จแล้วก็อัปโหลดรูปขึ้นมานะครับ เลือกไฟล์เลือกรูปภาพ อัปโหลด ก็ได้รูปภาพขึ้นมานะครับ ตรงนี้ username คือ เรา สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะครับ password สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อีเมล ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นะครับตัวนี้ก็คือตัวที่สำคัญ นะครับก็คือคีย์โค้ด สำหรับ เราจะส่งให้นักเรียน ไว้เข้าใช้งานนะครับ เราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ตรงนี้นะครับเลือกไทยแลนด์แล้วชื่อนะครับ ก็เอา เฟซบุ๊กมาลง ก็คือลิงก์ Facebook ใครมี Twitter มี Instagram มี เว็บไซต์ก็ เอามาลง เว็บไซต์ วันเดือนปีเกิด เสร็จแล้วก็ Save Change นะครับ ก็ได้ เปลี่ยนแปลงแก้ไข โปรไฟล์หรือ Account ของเราเรียบร้อยแล้ว นะครับ ส่วนคลิปต่อไปเราค่อยว่ากัน ในรายละเอียด แต่ละหัวข้อแต่ละหัวข้อ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการ สมัครเข้าใช้งาน Live Worksheet นะครับ พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ